เรารวมมิตรทะเลนะคะ ปูม้ากุ้งนะคะ แล้วก็แซลมอนด้วยพี่น้องจ้าโอ้ยสีสัน แต่แซ่บแต่นัวบ่พี่น้อง มาเด้อจ้ะจวดๆแซ่บๆนำกันจ้ะ สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเราสามคนวันนี้พาแม่มาออกกล้อง
สามคนจ้ะ ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้ตำทะเลและอยากให้แม่มากินน้ำพี่น้องจ้าตำทะเลมีหยังแน่แม่ปูม้า
มีปูม้ามีหยัง
กุ้งบ่
กุ้ง
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน <laughs>
ส้ม <laughs> เคยกินบ่ปลาแซลมอนเอาลองมึงดู
เออบ่ ลอง บ่เคยกินก็กินเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ <laughs>
<laughs> เลยจ้ะมีแต่เมนูสดๆได้มื้อนี้
นี่ เออ
เอาเลยเอาเลย
บ่ถนัดกับมือเลยแม่ สอดก็ได้มือก็ได้
มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
จาก
แซ่บอยู่ตัว
น้ำมาไว้ให้แม่นะ
แบบจัดจ้านเลยนะ
จานอีหลีมื้อ
บ่เคยกินก็ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อทำกินนำกันเด้อ <laughs> ฮะ
ปูมาพี่น้องจ้า เพิ่มคอเลสเตอรอลให้แม่ก่อนพี่น้อง
แซ่บๆนัวๆนำกัน
พี่น้องที่สงสัยว่า ใส่ครีมคนอายุหลายใส่ได้บ่แม่ใส่เป็นไงเห็นผลบ่
ไปทางใดก็ว่าหน้าขาวอยู่เด้อล่ะพี่น้อง <laughs> อายุหลายก็ได้
อีแม่หน้าเกลี้ยงนะคะตะกี้ หน้ามองคำหน้าเริ่มขึ้นฝ้านะคะทุกมื้อนี้ใส่ครีมลูกนะคะ เห็นผลนะคะ
ถามว่าแม่อายุเท่าไหร่ที่60กว่าเลยเด้อพี่น้องเด้อ
60 กว่ายังใส่ได้เห็นผลนะคะพี่น้องจ้า แซ่บ
แซ่บๆนัวๆโอ้
เผ็ดบ่แม่
เผ็ดแน่
บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง แดดร้อนครับมา ถ้าอยู่หน้าบ้านห่มบ่ดี
บรรยากาศดี
บังกับต้นไม้
แต่พ่อบ่ได้กินนำพ่อไปใส่ ค่าเฮ็ดเวียกอยู่พี่น้องค่ะ บ่ได้เอาพี่พ่อเขาคลิปตัวแล้วนะ คลิปหน้าต้องพ่อแล้วซอยจุ
จัดจานด้วยโคกนี้เด้อ
แซ่บอยู่นะ ปูม้าก็สดจ้ะกุ้งก็สด
เฮ็ดแนวสดๆเด้อพี่น้องเด้อแซ่บ
แม่สดน้ำเลยอ่ะ
นี่มันจัดจ้ะ
เอาว่ะ
โอ้ย
<laughs> พากันขับรถมาแต่เดชพี่น้องกินเผ็ดๆช่วงไปยังเลย
เข้าท่าอยู่เด้ แซลมอนกันจักบาด อากาศร้อนๆไปย่างตากแอร์
<laughs> กุ้งพี่น้องจ้า ครับ
แม่เหงื่อแตกแล้ว เด้อกระดาษจะจุ เอา
มันจัดเนาะ
ได้ มักเผ็ดได้แม่ กินเผ็ดแล้วเหงื่อแตก เอา
มันก็เผ็ดมันก็แซ่บแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
คนสิว่าเอาแม่มาทรมาน
หมดกำลัง
ตำอาหารทะเลบ่เผ็ดมันก็บ่มันคาวพี่น้องค่ะจั่งซี้ล่ะ คาวเดียวเบิด <laughs>
พี่น้องท่านใดมีปัญหาด้านสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงเป็นฝ้ามา5 ปี 10 ปีบ่หาย ลองเปิดใจครีมเฮาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คนในครอบครัวบ่แม่นใส่เบิดพุ่นละ
บ่แม่นว่าแม่นใส่ทุกคนน่ะยกเว้นพ่อ
<laughs> บ่ยังบ่ได้ใส่นำ
บ่ได้กินนำลูกโดนแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามา
บ่ได้ขอคลิปบ่แม่นแต่ปีที่แล้วบ่
<laughs>
ปีที่แล้ว
เออแต่ปีที่แล้วพุ่น
เดี๋ยวตอนมาอยู่เถียง
ลูกให้กินนำอยู่บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
จัดจานเนาะ
ว่าอยู่หลายก็ซื้อไปใส่ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ลองด้วยตัวเองบ่ฮู้เด้อ
แม่นจ้ะ
อืม
แม่ก็ใส่มาเป็นปีจะ2 ปีแล้วนะจ๊ะใส่มาตลอดตั้งแต่ให้ลองใส่เที่ยแรกก็คือใส่มาตลอดเลย <laughs> ไปทางใดก็มีแต่คนทักแม่นอยู่บ่อายุส่ำนี้พุ่นล่ะ
อืม
<laughs> คนบ่เชื่อ
เทื่อลางคนก็ขอเบิ่งบัตรพู้นแหล้วลูกเอ้ย
<laughs> หน้าเกลี้ยงเกลาหน้าใสมีแต่คนถาม
สนเลย อันนี้ ยองผัก ไป อันนี้เฮ็ดธุระไปกับพ่อ พ่อกับแม่ไปนำกัน ก็ถามแม่มากับไผมากับพ่อบ่ครับว่า <laughs> บ่แม่นพ่อกับลูกเพิ่นเลย
ตัวน้อยนำเด้
อากาศก็ร้อนแรงพี่น้อง 2-3 มื้อมาเนี่ย แถวจังหวัดพี่น้องอยู่เป็นจั่งใดน้อ ร้อนเอาคือกันบ่ เป็นตาเกิดบ่ ข้าวหว่านไว้ หลายๆหม้องหลายๆบ่อนก็เริ่มหว่านข้าวแล้วเนาะ หว่านท่าฝนเด้ 8-2 หนเป็น
อ๋อคือกินแต่บักถั่วแท้
อืม นี่ได้ยังได้ลูก
กุ้งยังมาเลย
กินไปนำหาผักไปนำ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดต่อไป
แซ่บๆอยู่นั่น
อืม
รสชาติ
ใช่ละ เป็นเด้อกุ้งไหม แซลมอน
อ๋อจวดจัด
อืม
โอ้มันตักสดเสย จังไง
<laughs> มีแฮงเว้ย <laughs> ตั้งเผ็ดตั้งแซ่บอยู่
แซลมอนกุ้งตัวสุดท้ายเอาเลย
แม่เบิ่ง คนมากินกุ้งมือส่วนกันไผเนาะสิมา
พี่น้องสิมาหาบ่
<laughs> เบิด
โอ้ แซ่บขนาด มะเขือกินเมื่อกัน
แซ่บแซ่บ
โอ้ เข้าท่าพี่น้อง
เอาล่ะพี่น้อง มายังมึง
ถ่ายคลิปแล้วสิได้ไปไถนาเลยบัด <laughs> สิหว่านข้าว ไถมื้อละเล็กละน้อยพี่น้อง อากาศร้อนแฮง เอา สำหรับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำกุ้งแซลมอน
ตำ
ปู
ตำเกาเหลาทะเล จ้า มื้อนี้ชวนอีแม่มากินนำ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ ชวนหมอชวนแม่สลับกันไปพี่น้องจ้า นี่ล่ะ เอาสำหรับมื้อนี้เฮาสามคน
สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย